สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยประดมค่ะพี่น้อง ประดมอยู่บ้าน อยู่สวนบ้านนามวงษาค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกพืชหลายอย่างค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งผักพลูคาวค่ะ ผักพลูคาวหรือผักคาวตองค่ะพี่น้อง ผักพลูคาวนี่เป็นพืชสมุนไพรค่ะ เป็นพืชล้มลุก เป็นผักพื้นบ้านของทางภาคเหนือกับภาคอีสานค่ะ จะมีกลิ่นคาวค่ะ รสชาติคาว คืน เผ็ดร้อน นี่คือรสชาติของผักพลูคาวค่ะพี่น้อง ลักษณะใบค่ะ มักนิยมนำมารับประทานหรือนำมากินสดๆค่ะพี่น้อง เป็นผักเคียง กินกับลาบ ก้อย กับป่นค่ะ ในส่วนของยอดกับใบอ่อนค่ะ รสชาติจะมีกลิ่นคาวค่ะ รสชาติคาวคืน เผ็ดร้อนจักหน่อยค่ะพี่น้อง มีสรรพคุณทางยาค่ะพี่น้อง เป็นพืชสมุนไพร กินแซ่บเพิ่นว่าค่ะ ไปกินเป็นผักเคียงกับก้อยกับลาบกับป่นค่ะพี่น้อง นี่คือผักพลูคาวหรือผักคาวตองค่ะพี่น้อง ประดมพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม อยู่ในสวนบ้านนามวงษาค่ะพี่น้อง ประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฮู้จักค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงษ์เด้อค่ะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้บ้านพยุงวงษ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ประดมจะพาชม ในส่วนอื่นๆพืชผักอย่างอื่นค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ